ฮาโลวีนปีนี้ อยากแต่งเป็นผีอะไร
อุ้ยผมมันมันช่วงนี้ผมดูแคสเปอร์อยากเป็นแคสเปอร์น่ารักดี
ผีที่รักเธอ เอ้ย <laughs> ทำไมอ่ะ ก็เป็นพี่ที่รักเธอไง
ช็อก พี่ที่รักพี่ที่รักน้อง
เออ
เป็นเป็นอย่างน้องเป็นเป็นเธอเป็นน้อง
พี่ผีที่รักน้อง อืม
เดี๋ยวนี้เขาเขาแพรวๆขึ้นนะ
นี่ใช่เดี๋ยวนี้เขาไม่ธรรมดา
อ่า
เคยมีประสบการณ์ผีๆบ้างไหมแชร์หน่อย
ผมนี่ไม่ค่อยมีเลยครับผมแบบผมเหมือนเป็นคนดวงแข็งมากแต่ถ้าเรื่องนี้เนี่ยคนเนี้ย
ได้แล้วจริงๆก็เจอมาหลายเรื่องนะครับแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เล่าเป็นช่วงมหาลัยคือมหาลัยผมก็จะมีซ้อมโชว์ที่หอใน
ใช่ นี่เรื่องใหม่อีกแล้วเหรอนะ
เรา เรื่องใหม่แต่ไม่เคยเล่าเราเราจะเราจะซ้อมโชว์กันที่มหาลัยทีเนี้ยมหาลัยช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ว่าทุกคนแบบเขาแบบมันจะมีตึกกลางคือเป็นตึกที่ไม่ค่อยได้มีใครพักเป็นตึกโรงแรมเสร็จแล้วเราผมก็พักกันอยู่ประมาณสิบสองคนดาวเดือนคณะต่างๆครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ เออ อืม อ่า
เราก็ซ้อมมาอยู่ชั้นบนสุด ทีนี้เสร็จปุ๊บมาถึงเวลาช่วงกลางคืนที่แบบว่าคุณว่าเฮ้ย มันมีเรื่องเล่าว่าชั้นแปดเนี่ยมันคือชั้นที่ไม่มีใครอยู่ แล้วก็มาเป็นชั้นที่ทุกคนต่างเจอเรื่องราวอะไรต่างๆมากมาย
โอ้ my god อ่ะ
ผมก็กลัวเราก็แบบเราจะลงไปชั้นหนึ่งจากชั้นสิบสอง ก็คุยกันว่าเข้าลิฟต์มาห้ามกด ห้ามกดชั้นแปดเด็ดขาด
เพื่อนทะลึ่งบ้องกด
เพื่อนพูดเลยโอ้ยอยากเจอเหลือเกินขอให้เจอสักทีนึงนี้ ก็กดไล่ลงมา
ชอบ อืม
สรุปแล้วไม่ได้กดชั้นแปดไม่ได้กดชั้นแปดครับ ลิฟต์ลงมาปึ้ง
ที่
เปิดลงมาที่ชั้นแปด ซึ่งทั้งชั้นไม่มีใครอยู่ปิดไฟมืดทั้งชั้น
แล้วยังไง
พี่แม่บ้านเพิ่งออกไปหรือเปล่า
ฮะ
พี่แม่บ้านเพิ่งออกไป
พี่แม่บ้านเพิ่งออกไปออกไปทางไหนก็ไม่รู้ก็เป็นเรื่องขนหัวลุกที่แบบเอารู้สึกแบบว่าเราเราเรากลัวหลังจากนั้นก็คือรีบกดปิดลิฟต์แล้วก็ลงมาแล้วก็ไม่มีใครพูดอะไรอีกเลยครับ
แต่เขาเป็นคนสัมผัสได้ครับ
อ๋อขนลุก
ใช่
เอออ่ะขอ item กันผี คนละหนึ่ง
ขอผมขอสว่างไว้ก่อนแล้วกันไฟฉายแบบสว่างสว่างเลยแบบอย่างน้อยสว่างไว้ก็ไม่น่าจะกลัวอะไรแล้ว
บทสวดมนต์ครับทุกคน <laughs> สวดอยู่ทุกวันทุกคนสามารถไปดูได้ผมสวดเล่มไหนอยู่ก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเราเอาแบบเอาธรรมะในใจเข้าสู้ทำให้เราสบายใจไว้แล้วก็ทำดีคิดดีครับเป็นเครื่องป้องกันชั้นดีเลยครับทุกคนอ่า
<laughs>
สุดท้ายแล้ว อยากได้คาถากันผีหน่อย เออแบบ
อนันตปัจเจเยปฏิเทเท
อปฏิเทเทนะ
ผมไม่ค่อยสวดมนต์ละสิต้องเป็นคนดีคนดีคนดี
สนุกสนุกขำๆได้
ใช่ใช่
อ่าคาถาไล่ผี
โอมันลึกกึกกือ
มันแล้วก็กึ๋ย
จงออกไปนะอือบ๊ายบายครับ
ไหนๆจะมาแล้ว ขอสักสามตัวตรงได้ไหม ถ้ามาให้ไม่ได้อย่าเจอกันเลย
ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ